อันนี้กระป๋องน้ำนะครับบอกก่อนเนี่ยกระป๋องน้ำครับเนี่ยดูอันนี้น้ำมันเครื่องนะเข้ามาอยู่ในระบบน้ำเนี่ย โอ้โห ยับเลยครับงานนี้ยับเยินครับ
ไม่ว่ารถคุณจะบรรลัยแค่ไหน เราพร้อมที่จะทำให้มันบรรเจิด เพราะเราคือ BunRaiYon
ก็สวัสดีครับแฟนเพจ BunRaiYon ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับช่างจา BunRaiYon นะครับ ก็วันนี้ผมมีรถเบนซ์นะครับมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับเป็น อาการแทบจะเรียกว่าอาการประจำตัวของเครื่องตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์651ดีเซลนะครับวางใน W212 นะครับคันนี้เป็นไฮบริดด้วยนะ ก็คือเป็นอาการ ออยน้ำมันเครื่องรั่วนะครับเข้าระบบน้ำนะครับ ซึ่งถ้าทิ้งไว้นานๆเป็นอันตรายแน่นอนครับ อาจจะทำให้เครื่องยนต์ของคุณพังได้นะครับ ส่วนวิธีแก้ไขนะครับ เราแก้กันยังไงนะครับแล้วจบไปที่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ ไปเลยครับ นี่ครับวันนี้พามาดูรถเบนซ์นะครับ W212 นะครับ เป็นเครื่องยนต์651นะครับดีเซลนะครับ นี่651ดีเซล กับอาการ อันนี้กระป๋องน้ำนะครับบอกก่อนเนี่ยกระป๋องน้ำครับเนี่ยดูอันนี้น้ำมันเครื่องนะเข้ามาอยู่ในระบบน้ำเนี่ย โอ้โห ยับเลยครับงานนี้ยับเยินครับ เป็นเครื่อง651นะครับดีเซลครับ โอ้โหน้ำ เข้าระบบน้ำนี่อันตรายนะครับเนี่ยเครื่องตอนนี้เริ่มดังแล้วนะเริ่มดังแปลกๆแล้วเครื่องยนต์เนี่ย เหมือนน้ำมันเครื่องครับมันเข้ามาในระบบหล่อเย็นนะครับ รั่วน่าจะรั่วจากตัวออยเครื่องตัวนี้นะครับออยเครื่องที่อยู่ข้างล่างครับ อยู่มันจะแปะอยู่กับฐานกรองนะครับ เนี่ย โอ้โหเยิ้มๆเลยครับเนี่ยน้ำมันเครื่องทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ผิดปกตินะอย่างนี้ งานใหญ่โอเคครับทุกคนตอนนี้ลูกค้าอนุมัติมาแล้วนะครับเป็น ของใหม่แท้นะครับเนี่ยนี่ตัวนี้ ตัวกระป๋องแล้วก็ตัวท่อน้ำ ลูกค้าให้ช่วย save นะฮะเปลี่ยนแค่บางชิ้นนะไม่ได้เปลี่ยนหมด นะครับชิ้นที่จำเป็นจริงๆนะครับ ก็คือจะมีพวกเนี่ยวาล์วน้ำเนี่ย วาล์วน้ำตัวนี้นะครับ นี่คือตัววาล์วน้ำ ถ้าน้ำมันเข้า O-ring ตัวข้างใน O-ring ตัวที่ อยู่ในวาล์วตัวที่เปิดครับ เนี่ย O-ring อยู่ไหนเนี่ย อยู่ในตัววาล์วน้ำอ่ะ เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะชอบบวมแล้ววาล์วน้ำจะชอบค้างนะ เราก็เลยเปลี่ยนต้องเปลี่ยนด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยวาล์วน้ำตัวเนี้ยจะมี O-ring อยู่ข้างในอะ แล้วเขาจะชอบบวมมาขัดตัววาล์วน้ำทำให้ขึ้นไม่สนิท ขึ้นไม่สุดนะครับ เลยต้องแจ้งเปลี่ยนด้วยครับ ก็จะมีตัว สวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องที่ชอบรั่ว แล้วก็นี่ครับตัว หัวใจเลยหัวใจหลัก ที่ว่าทำให้น้ำมันเข้าเครื่องนะ ไอ้น้ำมันเครื่องเข้าน้ำนะเนี่ย ตัวนี้นะครับ นี่ครับคือตัวออยเครื่องนะครับนี่คือตัวออยเครื่อง นี่เราก็เปลี่ยนของใหม่แท้เลย นะครับ เนี่ย ตัวนี้คือตัวที่ทำให้มันรั่วเข้าระบบน้ำนะน้ำมันเครื่อง เหมือนกับว่าเขาจะเอาน้ำมันเครื่องครับเข้ามาวนผ่านระบบน้ำ ทีนี้มันรั่วทะลุเข้าหากันครับทำให้มันเข้าไปในระบบน้ำครับก็คือตัวออยตัวนี้ ก็เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้เลยครับนี่คือต้นเหตุที่ทำให้ น้ำมันเข้าไปอยู่ในระบบน้ำนะครับ อันนี้ของมาแล้วก็เราก็เริ่มรื้อกันแล้วนะครับ เนี่ยท่อน้ำ ก็จะบวมๆนะครับ ตามจริงผมอยากจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะพวกท่อน้ำพวกนี้ แต่ว่าเอาที่ท่อที่ว่า มันยังไม่ได้เข้านานครับมันเพิ่งเข้าครับ น่าจะพอล้างไหวครับ ก็เปลี่ยนท่อที่ว่า ไม่ไหวจริงๆก่อนนะครับ เปลี่ยนกระป๋องนะ ตอนนี้ก็เริ่มรื้อเดี๋ยวต้องถอด ตัวออยตัวเนี้ยออยเครื่องเนี่ย อันนี้ก็เริ่มรื้อกันแล้วครับ เป็นเครื่อง651ดีเซลครับไฮบริดด้วยนะคันนี้ เป็นตัวไฮบริด ก็ซึ่งก็ ออยรั่วนี่ก็เจอกันบ่อยนะครับ ในเครื่องตัวนี้นะ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้ก็ ถ้าจะดูเบื้องต้นก็เปิดฝากระป๋องตัวนี้ดูครับ ดูว่าถ้ามีคราบน้ำมันเงี้ย มันจะค่อยๆออกมาทีละหน่อยครับแต่นี่น่าจะเข้านานครับเพราะว่าเต็มเลยนะครับ มันจะค่อยออกมาทีละหน่อยเราก็ดูว่าถ้ามันมีคราบน้ำมันก็ควรเข้าไปเช็คที่ อู่หรือศูนย์ใกล้บ้านคุณนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจากเสียน้อยจะกลายเป็นเสียเยอะนะครับ ก็คันนี้เดี๋ยวเราเริ่มรื้อกันครับโอเคครับตอนนี้ถอดหม้อน้ำถอดออกมาแล้ว เนี่ยดูคราบครับเข้าไปข้างใน เนี่ยคราบน้ำมันนะ โหเละเลยครับเนี่ยดู น้ำมันที่รั่วเข้าไปในระบบนะครับนี่ดู เต็มเลยครับ นี่หม้อน้ำนี่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ท่อน้ำพวกนี้เนี่ยท่อน้ำพวกนี้ ลิง มันนิ่มแล้วมันจะเดี๋ยวเราไปแตะข้างนอกครับอันตราย หม้อน้ำใหม่ครับ เปลี่ยนหม้อน้ำมาแล้วนะครับ ใหม่ ใหม่เลยแกะกล่องนะ ใหม่แกะกล่อง นี่หม้อน้ำเก่าที่เราจะเปลี่ยน นี่ครับตัวเจ้าปัญหาออกมาแล้วครับ ที่ทำให้น้ำมันเครื่องรั่วเข้าระบบน้ำนะคือตัวนี้เลยตัวเจ้าปัญหา นี่ครับ นี่คือตัวนี้นะครับตัวออยเครื่องเนี่ย ตัวนี้ สภาพก็นี่ครับตามที่เห็นเลย <laughs> เนี่ยโอลิงก็โอ้นี่เหมือนทากามา
มันเคยรื้อประกอบแล้วรอบนึง
เหมือนเคยรื้อมาแล้วครับ นี่แหละครับที่ตัวจะรั่วเข้าเครื่องเข้าน้ำได้ก็คือตัวนี้ตัวออย เขาจะเอาน้ำมันเครื่องมาวนเพื่อระบายความร้อนนะครับ ก็จะรื้อเยอะนะเนี่ยดู เดี๋ยวพวกนี้ก็จะล้างให้นะครับเนี่ยพวก เศษ เนี่ย ตัว เศษเขม่าพวกนี้เดี๋ยวเราล้างให้ครับ นี่ ก็จะเปลี่ยนเนี่ยออยก็จะเข้าข้างเครื่องตรงนี้ ครับ หลุดออกมาแล้วครับเดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวประกอบกลับครับ นี้ก็ ลุยกันต่อครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ ล้างทำความสะอาดนะครับ คราบน้ำมันที่เลอะๆนะครับล้างให้หมดแล้วแห้งเลยนะครับตอนนี้ เนี่ยล้างแบบแห้งๆเลยสะอาดสะอาดเลยนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็ล้างให้หมดแล้วนะครับไม่ดำแล้วนะครับเนี่ย ล้างให้แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเอา ตัว เนี่ยตัวออยเครื่องเราตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับก็ล้างท่อล้างระบบตามน้ำนะตามท่อน้ำครับ ใช้ น้ำอัดล้างแล้วนะครับล้างออกมาแล้วนะครับ พวกคราบน้ำมันเก่าๆครับล้างตามท่อพวกเนี้ย ท่อที่ยังพอใช้ได้นะเนี่ยท่อพวกเนี้ยนะครับยังมีอยู่หน่อยๆครับเดี๋ยวไปไล่อีกหน่อยอีกทีหนึ่งครับไล่ความร้อนครับ ไล่น้ำอีกนะครับพอให้มันหมดเกลี้ยงมันคงเป็นไปได้ยากครับ เดี๋ยวก็ต้องไปขับไล่ให้ระบบน้ำมันน้ำมันที่ค้างสายอยู่พวกเนี้ย ให้มันออกมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ พร้อมประกอบนะครับก็เดี๋ยวมาลุยประกอบกันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเซตที่เราจะเปลี่ยน ก็คือที่ไม่ไหวจริงๆเราก็เลยเลือกเนี่ยมันนิ่มหมดแล้ว ท่อน้ำนะครับอันนี้ที่ก็ไม่ไหวจริงๆนะ ก็คือไม่อยากให้ลูกค้าเสี่ยงก็เปลี่ยนไปเลยครับ เนี่ยน้ำมัน โอลิงก็จะบวมครับด้านใน เนี่ยแล้วก็มีกระป๋องพวกนี้ แล้วก็หม้อน้ำนะครับ นี่คือเซตที่เราเปลี่ยนนะ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยประกอบกันต่อนะครับก่อนใส่แล้วก็ทาจาระบีซะหน่อยต่อลื่นนะครับ เดี๋ยวโอลิงปิ้นนะ ต้องทาสักนิดหนึ่งครับ เป็นการ ไม่ safe ไม่ประมาทนะครับทาซะหน่อย เขาไม่ทากาวกันครับของใหม่เพราะว่า ของใหม่มันดีอยู่แล้วครับไม่ต้องทากาวทาแค่จาระบีให้มันลื่นๆซะหน่อย โอเคเดี๋ยวใส่เลยนะครับ นี่ตัวออยเครื่องนะจะแปะอยู่ข้างๆนี้ นะครับ ตรงนี้ก็ประกอบใส่เข้าไปนะครับนี่จะแปะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่คือตัวออยเครื่องนะ ตัวเจ้าปัญหานะครับของเรานะครับคือตัวนี้แหละ นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ใหม่ๆนะครับเปลี่ยนให้ดูกันจะๆนะครับ ก็เซ็นเซอร์ตัวนี้ที่รั่วนะเราเปลี่ยนไปด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ช่างแทนเขาลุยต่อครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่หม้อน้ำกันเลยครับ ใส่ฐานกรองเข้าไปเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็ เป็นเนี่ยฐานกรองเราใส่เข้าไปแล้ว ประกอบเกือบเสร็จแล้วตอนนี้ก็ใส่หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำนะครับนี่ก็ใส่ลงไป นี่ครับหม้อน้ำ ใหม่ๆเลยนะครับ นี้ก็ใช้ยาวๆครับเซตระบบครับ ถ้าผมให้ผมแนะนำนะเปลี่ยน oil เครื่องเนี่ยนะ ผมว่าเปลี่ยนสัก100,000 โลกำลังดีครับ จะได้ไม่ต้องเสียหายเยอะครับ oil เครื่องตัวหนึ่งก็ save พวกหม้อน้ำ save พวกท่อน้ำได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันก็ เจอรั่วกันบ่อยครับที่ว่าเข้าระบบน้ำแบบนี้นะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับหม้อน้ำ นี่ครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะ ใกล้จะเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ใส่หม้อน้ำเรียบร้อย ก็เดี๋ยวใส่คานใส่พวก เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย แล้วก็เติมระบบน้ำเนี่ยกระป๋อง ท่อใหม่ป๋องใหม่ นะครับ นี่ท่อนี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวไปไล่น้ำครับ ล้างเอาน้ำมันเครื่องที่อยู่ค้างสายนิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวล้างออกนะครับ เดี๋ยวไปไล่น้ำกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เนี่ยสตาร์ทเครื่องแล้ว ครับ ก็ เดี๋ยวออกไปไล่น้ำครับ เติมยาแอร์เรียบร้อยนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆเลย นะครับ เครื่องติดแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาครับเดี๋ยวไปไล่น้ำเอาพวกน้ำมันเนี่ยค่าน้ำมันนะครับออกนะครับ ไล่ระบบน้ำอีกทีหนึ่งครับตอนนี้มัน อาจจะมีคราบเก่าๆนิดหน่อยครับที่ติดท่ออยู่นะครับเพราะว่ามันยัง ไม่ได้ล้างข้างในครับมันก็มีบ้างครับเพราะว่า ของเก่ามัน มีค้างตัวข้างในเราไม่ได้เปลี่ยนหมดเนาะ เพิ่งเปลี่ยนหมดมันก็ เยอะพอสมควรครับตอนนี้เอา save ให้ลูกค้าด้วยครับ save ช่วยลูกค้าด้วยครับ มันก็จะมี เดี๋ยวเอาไปไล่น้ำข้างนอกครับโอเคครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีครับ เนี่ยตอนนี้ถึงขั้นตอนการไล่น้ำนะ เนี่ย สตาร์ทเครื่องไล่นะ นี่น้ำมันก็หมดแล้วนะตอนนี้ไล่ ใช้แฟบผสมไล่ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไล่ออกครับ เนี่ยไล่ออก ไล่ให้มันบนให้มันร้อนครับมันจะดันเอาน้ำมันออกมาครับน้ำมันที่ค้างสายอยู่นะ ก่อนไปลองวิ่งครับต้องไล่เอาน้ำมันเครื่องออกให้หมดก่อน ครับ ตอนนี้น้ำใสแล้ว นี่ใสแล้วครับน้ำตอนนี้ ไล่ไปพักหนึ่งครับจนร้อนนะครับใสแล้ว ไม่มีน้ำมันเครื่องแล้ว พอไล่ไปพักหนึ่งใหญ่ๆเลยนะ นี่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับตอนนี้ น้ำใสๆเลย โอเคก็เดี๋ยวประกอบเก็บงานเดี๋ยวไปลองวิ่งกันครับ ลองวิ่งสักรอบก่อนส่งลูกค้าเนาะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ โอเคครับตอนนี้ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ แว็กเครื่องแว็กอะไรให้เรียบร้อยครับ ดูน้ำกัน ครับ นี่ใสเก้งครับ เดี๋ยวไปวิ่งลองสักรอบเดี๋ยวก็มาไล่เอาน้ำยาเติมเลยนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็เติมน้ำยานะครับ เดี๋ยวค่อย เติมน้ำยาอีกทีหนึ่งนะครับขั้นตอนสุดท้ายก่อนส่งนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวไปลองวิ่งกันครับ โอเคครับทุกคนก็ เป็นว่าจบเรียบร้อยนะครับ ไปลองวิ่งมาก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับความร้อนก็โอเค นะครับ สำหรับ W212 คันนี้นะครับ กับออยเครื่องรั่วนะครับ ระบบน้ำมันเครื่องรั่วเข้าในระบบ น้ำนะครับ ก็เจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เจอกันบ่อยๆนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะเครื่อง651นะครับ ดีเซล นะครับก็เปลี่ยนกันเยอะเลยครับเปลี่ยนพวกท่อน้ำพวก ออยเครื่อง สวิตช์แรงดันหม้อน้ำนะครับเปลี่ยนกระป๋องพักน้ำครับเปลี่ยนกัน ก็เกือบจะทั้งเซตเลยนะครับ ก็ ท่อยางน้ำครับมันบวมนะครับต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็บางเส้นที่ว่าไม่บวมผมก็ช่วยลูกค้า save ไปก็เอามาล้างให้นะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนเกือบหมดนะครับใช้คำว่าเกือบหมดเลยนะครับ ก็จบไป เซตนี้ก็ 50,000 กว่าบาทนะครับ จบ ไปใน 50,000 กว่าบาท นะครับก็ถือว่าราคาสูงพอสมควรนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ไล่ระบบน้ำครับ ก็กลับมาเติมน้ำยาหม้อน้ำเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมรถส่งลูกค้ากันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจBunRaiYonของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ที่นำรถมาให้เราดูแลให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ